ถึงแล้วทุกคน หลังจากที่เรานั่งกระเช้ากันมานะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่หุบเขาไข่ดำแล้วเห็นไหมนี่ นี่คือรูปปั้นทุกคนคือแบบที่นี่นะคะ เขาเชื่อกันว่าถ้ากินไข่ดำของที่นี่ อายุจะยืนยาวเพิ่มไปอีก เจ็ด ปีทุกคนหูได้มาแล้วนี่ไข่ดำนี่ทุกคนเดี๋ยวหยิบออกมาดูกัน
เฮ้ย สีดำจริงอ่ะ
สีดำเลยทุกคนนี่อืมกลิ่นหอม
มันมีแม็กกี้หน่อยจะดีมาก
อืม ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นกระเช้ากันแล้ว
อี โอ้ ขึ้นไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่ามันสูงมาก
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ ญี่ปุ่น
เออ ญี่ปุ่น
<laughs>
ตายละตอนนี้คือ สติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
หนาวมากอ่ะ
หนาวมาก
หิมะตกแรงมาก
ที่มูกไหล
โอ้ย
พูดเป็นควันเลยอะ
ไปต่อคิวขึ้นกระเช้ากันเรา